ครับพี่น้องครับ การเฮ็ดนาเราก็ต้องมีการ หว่านนะครับหว่านเพื่อ หลกสามนำนะครับ นี่ไฮ่นี่นะครับที่ มีการหว่านให้มันสีหนาๆจักหน่อยแล้วเราก็สิมีการ ถอนหมู่นี้ออกนะครับ นี่เราก็มาสามหมู่นี้แหละครับนี่ มันนาไฮ่หนึ่งมันมีหม่องบ่เกิดอยู่หั่นล่ะนะครับเราก็ต้อง หว่านเพื่อนำนะครับ ไฮ่นี่ก็คงสิเอามาสามหมู่นี้แน่นะครับนี่ครับ ตามที่มันมีเห็นน้ำนี่คือบ่เกิดนะครับเราก็ ต้องมาทำการ ดำเสริมเอานะครับ ส่วนไฮ่ล่างสุดพุ่นละ อันนั้นก็ ไฮ่นั่นละบ่เกิดหลายนะครับถือว่าเป็นไฮ่หลุบนะครับ หมายความว่า เป็นไฮ่ที่มีน้ำท่วมนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ มาหน้ายามมื้อแลงกะ มาชมบรรยากาศนำแล้วก็ อีกบ่กี่มื้อนะครับ ก็คงสิได้ทำการ หลกไปดำนะครับ ไปดำหม่องที่มันบ่เกิดนะครับ